สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ถึงเว
ะ
ะ
ลาที่ยามบ่ายคุณจะต้องร้อนระอุนะฮะกับเรื่องราวแซ่บๆที่จะเกิดขึ้นในคุยแซ่บShow
ร้อนเลยเหรอคุณ
ครับเรามาเรื่องแซ่บเรื่องแรกก่อน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะย้ายที่ไหม
ธัญ ญาเห็นยัง
อะไร
อะไรเหรอ
เห็นยัง
เออถูกซ้อมสามีซุกกิ๊กมานี่เลย
ไม่อยู่นี่
มานี่
สามีใครสามีพี่เหรอ
โต้
เดี๋ยวสามีใคร
สามีเธอ
เออนั่นน่ะดิสามีใครวะ
ฮะ
ข่าวเขาลงว่าโต้ถูกหนิงโต้ถูกซ้อมสามีซุกกิ๊กไปถามเจ้าตัวดีกว่า
อ่ะเราเลยต้องถาม
เมื่อวานตอบไปหมดแล
นิด้นึง
ว
ไม่เอาก็เผื่อวันนี้ใครไม่ได้ดูเมื่อ
นิดนึง
เอาอย่างนี้ต้องบอกว่าถ้าชีวิตอ่ะคู่มีการลงไม้ลงมือหรือมีการที่แบบทำร้ายร่างกายหนิงว่าไม่อยู่
วาน อืม เดี๋ยวนะ
ไม่อยู่
เราว่านะข่าวเขียนผิด
ว่า
ต้องบอกว่าหนิงอะซ้อมผัว ไม่ใช่ผัวซ้อมหนิงจริงๆ
คือหลายคนเจอหนิงใกล้ๆแล้วบอกว่ามีรอยฟกช้ำ
เออ
จากโบท็อกครับอันนั้นจากโบท็อก
อันนี้ลูกก็ยืนยันตลอดเวลานะแม่ทำตลอดว่า
พี่พีเค
แล้วข่าวออกไปได้ยังไงอ่ะ
ไม่ออกไปได้ไง
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้จริงๆแต่โบท็อกอะรอยเขียวๆอะใช่อาจจะใช่
ไม่คือต้องบอกว่าทุกครั้งนะที่เจอหนิงกับคุณจินน่ะ
เรียกคุณเลยเหรอ
คุณต้องคุณตามแม่ภรรยาเขาเรียกคุณเราต้องเรียกคุณบ้าง
ต้องคุณไง
คุณจินก็จะหงอแบบว่าเมียว่าไงก็ว่าตามนั้นน่ะไม่มีทางเลยโอ้
จริงเหรอคุณ
อันนี้พี่ค่อนข้างจะกล้า confirm ได้
ว่า
ว่าจินไม่ทำอะไรหนิงแน่
ไม่ทำจริงๆอันอย่างที่หนิงบอกแล้วว่าถ้าสมมติว่าครอบครัวมีเรื่องราวแบบนี้หนิงว่าหนิงไม่อยู่หนิงรับเรื่องการทำร้ายร่างกายไม่ได้เลยอันนี้พูดเลย
รู้สึกไงได้ข่าวไปอย่างเงี้ย
ก็ทำอะไรไม่ได้พี่คือจริงๆมาแล้วแต่คนจะวิพากษ์วิจารณ์เราชินแล้วค่ะ
จบนะ
จบไปทีละประเด็นนะเอิญ
ตอนนี้ ชีวิตครอบครัวก็ happy ดี วันนั้นเขาก็มาที่บ้านพาลูกพาสามีมากันสุดฤทธิ์
คุณ confirm นะเห็นไหมมีคนช่วย confirm เห็นป่ะ
โอเคนะเคลียร์นะ
happy family
เคลียร์
อ้าวอีกหนึ่งเรื่อง
จบยัง
ยังอีกอันนึงเนี่ยดูรูปนี้ที่คุณนอนโรงพยาบาลเนี่ย แล้วเขาก็แบบเมาส์กันว่าคุณแกล้งป่วย
เชื่อไหมดิฉันรู้ด้วยแหละว่าใครเมา อ้าวบอกเลยว่ารู้ด้วย
ใครอะ
จริงเหรอ
ใครอะ
เป็นคนในรายการหรือเปล่า
เป็นคน เรียกว่าอยู่ในวงการบันเทิงแต่ไม่ใช่ดาราเอาอย่างนี้ดีกว่าดิฉันรู้ด้วยว่าใครเมา
อ๋อ ไม่ใช่ขวัญไม่ใช่แม็กบุ๊กไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่
ทีมงานที่นะ
นั่นน่ะดิทีมงานเราป่ะเนี่ย
ทีมงานที่น่ารักของพวกเราเลยอันนี้บอกเลยรู้ด้วยว่าใครเมาแต่ว่าอันนี้บอกเลยว่าปล่อยไป
เออ อักษรย่ออักษรย่อ
โอ้ยไม่เอาถ้าพูดเลยพูดเนี่ยบางทีเดี๋ยวไปโยงเนี่ยรู้เลยเดี๋ยวเป็นเรื่องช่างเขา ซึ่ง เดี๋ยวเราบอกชื่อเลยว่าใครเดี๋ยวเล่าให้ฟังซึ่งปล่อยใครอยากจะเมาไปแต่หนิงว่าดีนะเวลาที่เราโดนเมาอะไรแบบนี้เพราะว่ามันทำให้เรารู้ว่าเขามีทัศนคติกับเรายังไง
อืม อืม
ในขณะที่คนที่นอนป่วยเนี่ยคือคนทุกข์นะคนป่วยไม่สบายใจเนี่ยคือทุกข์นะแล้วแทนที่จะส่งกำลังใจให้กันแต่กลับกลายเป็นว่ามาพูดในทางที่ไม่ดีมันก็ทำให้เห็นทัศนคติของคนคนนั้นว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนแบบไหนเราก็แค่ไม่ต้องให้ค่าแล้วก็กันเขาออกไปจากตัวแค่นั้นเอง
อืม อืม อืม
อยู่ในวงการแต่ไม่ใช่ดารา
อยู่ในวงการแต่ไม่ใช่ดาราก็
แต่ไม่ใช่ดาราอักษรย่อก็ไม่ให้
ไม่ให้
แล้วเร็วๆนี้จะเจอกันไหม
ก็เจออยู่เรื่อยๆค่ะ
อ๋อเย็นนี้เจอไหม
ใช่ เย็นนี้
ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่แน่
ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ใช่ทั้งผู้หญิงและไม่ใช่ทั้งผู้ชาย
อ๋อเพศที่สาม
โอ้ MacBook
MacBook ชัวร์เลย
แม็กบุ๊กนี่เลย
<laughs> ทีมงานเรา
ฝากถึงเขาหน่อยไหมว่าอะไรบ้างไหมเกิดเขาดูอยู่
ก็อย่างที่บอกไม่มีอะไรฝากถึงเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่เป็นแบบนี้ต้องบอกว่าขอบคุณที่ทำให้เราได้เห็นในด้านของเขาเราก็จะได้ไม่ต้องให้ใจเขาแค่นั้นเองแล้วเราก็ดูแลอย่างคนที่ดีๆอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ทีมงานรายการเราทุกคนอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
โอเคเคลียร์นะ
เคลียร์ปะแขกรับเชิญของเรา
จบมาแขกรับเชิญ
อุ้ยคุณผู้ชมคะกำลังดูสนุกเลยค่ะถ้าคุณผู้ชมอยากดูอะไรสนุกๆแบบนี้นะคะกดที่นี่เลยค่ะ Subscribe Orange Mama ค่ะ